สวัสดีค่ะ เราจะมาทำรายการค้าวันที่ ยี่สิบห้า มกรานะคะ วันที่ สิบห้า มกราจ่ายหนี้ให้บริษัทจอห์นสันฮิลเทปประเทศไทยจำกัด สำหรับอินวอยซ์ตามใบรับวางบิลเลขที่อ้างอิง หกสองสามศูนย์ โดยจ่ายเป็นเช็ค เลขที่ หนึ่งสามเจ็ด แปดห้าหนึ่งสี่ ลงวันที่ สิบ สิบห้า ศูนย์สองห้าเก้า จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัทเลขเลขที่บัญชี ศูนย์แปดศูนย์ สามสี่หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ด นะคะ จะกลับไปที่โปรแกรมนะคะ เข้าที่ระบบเจ้าหนี้ค่ะ ไปที่ Workflow นะคะ ไปที่ใบเสร็จสินค้าค่ะ แล้วก็กดโอเคนะคะ เอฟ สาม เพิ่มค่ะ ไปที่เลขที่อ้างอิงนะคะ เลขที่อ้างอิงคือ สองหกสามศูนย์ ค่ะ วันที่นะคะคือ ยี่สิบห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าเก้า ค่ะ ผู้ขายรหัสนะคะ เราใส่จุด Enter ค่ะ คือบริษัทจอห์นสันนะคะ เอส ศูนย์สอง และไปที่ค้นใบวางบิลนะคะ และเปลี่ยนเป็น Y ค่ะ เลขที่ภายในนะคะ เราใส่จุดแล้ว Enter นะคะ เลือกเลขที่อ้างอิง สองหกสามศูนย์ นะคะ มีซึ่งมีอยู่ ซึ่งมีอยู่รายการเดียวนะคะ ก็โอเค ไปที่รายการจ่ายนะคะ รายการจ่าย คอลัมน์แรกเราใส่จุด Enter ค่ะ ประเภทเอกสารธนาคารนะคะ แล้วก็ใส่จุด Enter ค่ะ เลือก ซี ดับเบิลยู นะคะ ถอนโดยเช็คนะคะ แล้วไปที่เลขที่เช็คค่ะ เลขที่เช็คคือ หนึ่งสามเจ็ด แปดห้าหนึ่งสี่ ค่ะ วันที่เช็คนะคะ วันที่เช็ค คือวันที่ สิบห้า ศูนย์สอง ห้าเก้า ค่ะ ลงมาที่สมุดบัญชีเงินฝากนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เราจะเลือก ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นกระแสรายวัน เลขบัญชีคือ ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ สามสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด นะคะ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ เอฟ สิบ บันทึกอีกทีค่ะ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกอีกที เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ รายการวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมค่ะ แล้วพิมพ์กด no Escape ออกเลยค่ะ